ดึกไปเบิดแห้งโลด
แตกก็เนาะบัดนี้
เอาถึงปลาอยู่ได้แหบ่แตก
ลูกไก่อยู่เด่นแม้แต่ว่าแหงบ่แตก
เอาได้ปลา
เอา
ดึงมาดึงมา
พี่มันมา ดีใจเอาเอา โอ้ยแม่แล้วได้ปลาเอาเอาเอาคือถึงอยู่ล่ะพี่หุ่น เอาได้อยู่เด่นไหม
โอ้ยมัน ถึงปลาเออ
ผมมาซองไกลๆพี่หุ่นยางมากกับไม้ไก่เขาบอกว่า ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะเอาได้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ ย ปลามันดึกถึงปลาตัวนั้นน่ะขนาดแหบ่แตก
โอ้ย พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยดึกแหเทียแรก
ที่แรกใน
เทียแรกในชีวิตดึกแหเอาอุ้ยปลาตกไงแอบบอกกันนี่
ได้เอฟออะไร
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายแหววสิมาหาอันหว่านแหเบิ่งปลาขาวอีกเนาะจ้ะอันนี้บางที่เฮาเอ่อมาตกเอาข้าวที่แล้วที่เฮามาหว่านข้าวที่แล้วพี่น้องข้างหลังนี่เนาะจ้ะกับฟังพี่เนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งพี่น้องว่าสิมีปลาบ่มื้อนี้มื้อนี้มันหนาวเนาะจ้ะประมาณเจ็ดองศาตอนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้จ้ะมื้อนี้ เป็ดเทพอัน อันนี้เป็ดนี่ธรรมชาติเนาะพี่น้อง เป็ดธรรมชาติบ่มีเจ้าของจ้ะโตงามคักคือจั่งเป็ดเทพบ้านเฮาเลย พุ่นน่ะตัวผู้ งามคัก มาพี่น้อง บาทแรกแหกหมานจ้ะนี่ เป็ดก็มากวนปลาเด้อเดี๋ยวพี่น้อง มากวนปลานี่เบิดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ บาทแรกแหกหมานเฮาจ้ะ นั่น มาเฮา
นั่นล่ะ
มาตกปลาน้ำมื้อนี้พี่น้อง ครั้งแรก ลูกไส้ มื้อนี้วันหยุด เสาร์วันนี้วันเสาร์เนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนมาเก็บปลาน้ำ เอาเอาซุ่มผลก่อนเนาะ
มาเอานี่ก่อน
ซุ่มนี้เขาก็สิเก็บ
แล้วค่อยเก็บอันนั้นมาก่อนเอาออกนี่ก่อน
Du vil rigtig gerne ud af min.
เต็มดงๆ
Okay, du kan godt slappe af, lille fyr.
เอานี่ปลาซิวเลยนี่พี่นุ่น
ปลาซิวใหญ่
ซุ่มนี่ปลาซิวตัวนี้
อืม
มันจะมีปลาขาวปลาซิวเดสองพัน
อืม
อันนี้ปลาซิวเด้อพี่น้อง ซิวอ่าวมีสองสายพันธุ์เนาะ เอา บ่ถึงละคุ
ถิ่มมามันถือกเนี่ยมันเรา <laughs> เก็บหลายเทียแท้
Mor, jeg har fået en ny ven.
เฮ้ย
Og han dør snart.
มันบ่ถึงมันอยู่ใต้ภูไม้หมด
พี่เธอมาเป็นไรอีก เอาเอามายาวๆเดลงมา
อืม
เอา ออกมา
Så nu.
เอาคือบอกกับตัวนี้
มันมันตัวใหญ่
ติดพุงมัน
ใหญ่กว่าด่าง ออกเลยตาหัว น่ะคนได้กินเพิ่นเนาะเฝ้าน่ะ
นั่น
เป็ดน่ะ
เก็บปลาลูกเก็บปลา เก็บปลาเก็บปลา ซาฟิสครับ บาดแรกแหกมันพี่น้อง
Åh.
มันคือเก่ามันคือเก่า
Er det Spider-Man?
อากาศหนาวพี่น้องแต่กับพ่อได้อยู่เนาะ ซุ้มนี้นี่เป็นฝูงปลาซิวเลยพี่น้อง มันจะมีสองสายพันธุ์เนาะปลา ปลาขาวหางแดงจะเป็นหางแดงอันนี้ปลาซิวพี่น้อง มันจะคือปลาซิวอ่าวบ้านเฮาเนาะ ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยเจสัน มาเดี๋ยวมันตกน้ำ ไกลๆแม่น ได้ไล่เติบพี่น้อง
Kan mor må jeg gerne befri ham?
บาทแรกแห้งมัน ได้มกหนึ่งสองพี่น้องบาทสองบาทสองในตัวใหญ่จ้ะ
ถ้าเอพอ
บาทสองมีตัวใหญ่
ถ้าเอพอย้อนขึ้นเด้อจะเอา
น้ำเจมเอา
Ja, det er en stor akrobat, mor.
เนี่ยอันนี้ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวหางแดง
โอ้ยเป็ดตัวนี้แม่ล่ะเอาค้อนไล่มันหนีนะ
อันนี้โยนลงน้ำ เอาโยนปลาคือบ่ลงอัน โยนปลาบ่ลงน้ำ
เบิ่งเบิ่งมันเนาะ มันเห็นอะไร
เป็ดตัวนี้แล้วมากวนปลาอยู่ดุน
มันมาไล่ปลานี่บุ
<laughs> เป็ดเทพตัวนี้แม่พี่น้องไปสั่ง
Åh!
โอ้ยเจสันคุณไหนสิ
มุมนั่นตัวใหญ่ๆไล่หนีเบิด
ลูกไส้มาเก็บปลาซอยพี่น้อง จ้ะ
มันมา
มันมาไล่ปลาเป็ดเถิกตัวนี้ พี่น้องเลย ปลาขาวเนาะสุดนี้ปลาขาวพี่น้องบางหันปลาซิวนี่ปลาขาวจ้ะ รอบนี้ได้ปลาขาวพี่น้อง อืม รอบนี้ได้ปลาขาวได้ปลาขาวรอบนี้
Mor, prøv så stor.
ไอ้ป่านี้บัดพี่น้องไอ้ นั่นมันมาเละอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยบักกันขี้มันดีๆวะ <laughs> มันนี่เลี้ยวเป็ดตัวนี้ไหม นี่ไหมไรมันนี่
มันสูงปลาเจ้า
พี่น้องยืนเทิงสะพานนี่สิล่องย้อนเบิ่งเนาะจ้ะคุณเห็นบ่คุณปาดมื้อนี้น้ำใสเรา เห็นตัวปลาดิ
Er nu er jeg i live? Ja, prøv nu.
นั่นอุ้ยเป็ดเทพคุณตัวหนึ่ง คุณนี่ตัวหนึ่งเป็ดเทพมาไล่ปลากันนี่บักนี่
มันนั่น
พี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง อันนี้ย้อนลง ย้อนลงเอาเนาะจ้ะนี่ แหบ่แตกพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่
Godt, du gør det faktisk ikke.
มามา เออ
อีกฟังเลย
กดเอาปลาก่อนพี่น้อง
เอานี่ตัวน้อยตัวน้อยนี่แซ่บ
Fremad.
เออไปมก
<laughs> อ่านกิน
ไปมกไปมก
Åh, du er slimet. Okay, du kan godt. Din lille springloppe.
แหบ่แตกแหแตก
งานบ่แตกกันให้แตกได้หลายเติบเลยนี่
Du bliver spist i dag.
มัน ข้าวสูงโพดเฮาดึกบ่ได้
Bare så
เฮาอั่นเอาไม้เอาไม้มายาวๆมาย้อนเอาไหมได้บ่วะ
ใส่ละไม้ยาวเจ้า
มีอยู่เด้เดี๋ยวไปเอา
Kom lige morgen.
มีอยู่มีอยู่เห็นอยู่ เอาย้อนสิกวงกว่ากัน
Uh.
เอาจักบาท
Ved du hvad, mor? Jeg åbnede min hånd, så hoppede den selv ind i,
เนาะ
i de spanden.
อืม
Ah!
ขึ้น
Vil du efter? Vil du efter?
สองตัว
Hop!
พี่ น้อง
Hop nu!
รุ่นนี้เป็นปลาซิวอ่าวเนาะพี่น้อง รอบหันปลาขาวนี่รอบนี้ปลาซิวอ่าว
Tak.
เอาตัวนี้ เดี๋ยวไปลองเอาไม้ยาวๆมาเบิ่ง
Oh my god!
มาพี่น้องมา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 
โอ๊ต
เก็บปลากัน
เวลาน้อย
ได้เทละน้อยมื้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเอาใส่ตะกร้าใส่มือเดี๋ยวของหัน
เออ เอาหอยก็มี หอยตายเป็นตายแล้ว
ไปยัง ไปยังกลับ
เอาปลดปลาซิวพี่น้อง โอ้ย กล่องกับสีสั้นเป็นบางบาทเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คาหนีบใบเอามือปลดปลา อืม สุดนี้เขาได้ปลาซิวหลายจุดเลยไหม
มันใส่ตัวหน่อยๆพูนลงใส่ในหูผลยังตัวใหญ่
ที่มกเลย เออ เออ มื้อนั้นคือมื้อนั้นเนาะไต่อันสะพานไหมเนี่ยตัวใหญ่ปลาขาว
อืมเด็กบ่ถือมัน
อืม อืม เอาปวดน้ำตำมือมา มาพี่น้องรุ่นงวดนี้บัดส่งสีขาวๆมาแล้วสีขาวๆมาแล้วพี่น้อง
ดูกันเดี๋ยวเนาะ
ปนกันไปทีละน้อยทีนิดไป โอ้เออตัวนี้ชุดนี้ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกัน
จริงๆไม่บ้าน
แม่นมาน้ำกันหมดเลยจ้ะ
ทำไมออก
มันใหม่โยนไปไล่เป็ดมันหันมาจัก
อืม
<laughs>
มันบนนี้อ่ะสิ
อืม เอางามไงของล่างพี่ สองงานนี่ก่อน
โอ้โห ตาไปหัวเป็ดถือหัวมันไปเลยวะ
<laughs> เอาวน นั่น มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่างที่เดี๋ยว ปวดปวดปวดตาหรอก
มีอีกบ่ อืม
ที่ไหน มันบ่ใหญ่ดอกที่จริงเอา
พี่น้องเลย ปลดปลา ได้ปนกันรอบนี้ได้ทั้งปลาขาวทั้งปลาซิวพี่น้อง เสียงมันบ่อน
ตับตุบตับอยากลงน้ำไปไว้
เออ เนาะ
ลองเอาเลย
เออจังวะย่างผู้ละส่วนนี้เทียเดียวแล้วเลย นี่ด่างนี่ยัง ปวดเปียกจะข้าวเนาะ <laughs> เพิ่นกระสุดนั่นละที่ใส่มือน่ะ
มีของมาอีกบ่มีอีกบ่เรา
อืม
เดี๋ยวพี่มันไปเบิ่งหมองหักมัน
เอาตัวนึงมันบ่ มีปลาบ่พ่อ
ใช่
นี่หยัง คือส่งสีเด่นเด่น
นี่เลย
เดี๋ยวเบิ่งยางไปเบิ่ง นี่แหละพี่น้องผลงานเฮา
ได้เครื่องคู่หน่อยแล้ว
เออได้แน่แล้ว
ใช่แบบนี้
มาพี่น้องวันนี้มาลุยต่อข้างนอก
ไอ้ตัวปลามันไม่ใช่
แหบ่ค่อยแตกปานใดพี่น้อง พวกเป็ดกวน ไปเฮา ลงใส่ได้
อืม
โอ้ยอยู่ไตไม้เนาะ
มันถึง ปวดแขน
วึดเอา อืม
โอ้ยตีดแขนอีกอะ
มันบ่ถึง
มันถึงป่า อันที่ใส่ใส่ห้องมันใส่ได้อยู่โอ้นั่นที่ขึ้นเลย
มามาพี่น้องเก็บปลา บ้านไปติดไม้ว่าหั่นแต่ว่าได้แต่ตัวใหญ่แล้วรอบนี้ จ้ะล่ะ
นิดไหมเลย
ติดไม้เฉยเลย ระวังได้รอบตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง อันนี้เฮาบ่เอาเนาะจ้ะมันสิตัวใหญ่อยู่ปลาแนวนี้เฮาบ่เอามันตัวใหญ่ มันสิตัวใหญ่กว่านั้นอยู่ ถือบ่พอ ถือบ่ฮะ
นั่นละตีอ่า ข้างกลางมันขึ้นไหมล่ะเอาอันนั้นมันขึ้นไหมล่ะ เออ จังสั่นละ
ใส่กันปลา คือว่าพี่น้องเอ้ย
ดึกไปเบิดแห้งรถ
แตกก็เนาะบัดนี้
เอาถึงปลาอยู่ได้แหบ่แตก
ลูกไก่อยู่เด่นแม้แต่ว่าแหงบ่แตก
เอาได้ปลา
เอ้า
ดึงมาดึงมา
พี่บอล ดีใจเอาเอา โอ้ยแม่อะไรได้ปลาเอาเอาเอาคือถึงอยู่ล่ะพี่มุ่น เอาได้อยู่เด่นแม่
โอ้ยมัน ถึงปลาเออ
ผมมาซองไกลๆพี่มุ่นยางมากกลับมาไกลแล้วบอกว่า ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอาได้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ ย ปลามันดึกถึงปลาตัวนั้นน่ะขนาดแหบ่แตก
โอ้ย
<laughs>
พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยดึกแหเทียแรก
ที่แรกใน
เทียแรกในชีวิตดึกแหเอาอุ้ยปลาตกไงแอบบอกกันนี่
ได้เอฟอก็ได้คน
ได้แอบบอกพร้อมบัดนี้เอาบัด
ได้หลายอยู่คนน่ะ
อืมบ่ต่อเด้อบัด
<laughs>
เออนะเจสันดูไหม โอ้แอบบอกตกไงเลยพี่มุ่น
เอาอีกเอาเมีย
ปลา ตกปลาครั้งแรกได้แอร์บอตกบักไงเลย เอออย่าคักบ่บาด นั่นเจสันเข้ามาสิ
ตัว
Det står for สิ
Hvorhen?
เดี๋ยวแอร์บอ นั่นน่ะ
Hvordan?
โอ้ เอาหวานใส่ด้วยกัน แม่ว่าแตกกันดูอังเดี๋ยวปลาซิวพร้อมพี่น้อง
มันดึกถึงปลาแล้ว
เออ ขนาดบ่แตกได้อยู่เด่น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัดไหม
Og man kan se den skaller.
เดี๋ยวหัดให้มันแตกกระเทียมนี่
Ej, den har en anden fisk inde i munden, mor.
ทานเด้ โอ้มันกินปลาขาวพี่มุ่น <laughs> ปลามันกินปลาขาว
ทั้งว่าเขาเขามาฟิเขามาอันนี้เขาเขามาจอมเบ็ดเขาเอาแตะปลาไอ้ของ
เออ มันกินมันกำลังไล่กินปลาขาวตอนนั้น
อืม
มันเลยติดน้ำแหน้ำมันนะ
อืม
อืม มา ไม่เห็นปลาไก่นี่พี่มุ่นมาเอามา
Mor, den har en anden fisk i munden.
มามาเก็บปลาเฮา มาเก็บปลาเฮามาเก็บปลาเฮา อืม
เขา
อืมแต่อยู่ตัวนี้
เขายืนคุยกันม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 ันคือลุกออกมาข้างนอกหน่อยนึงค่ะ
เออ
มาดึกอันนี้บัดนี้ได้จ้ะ เฮ็ดคือว่าหั่นล่ะ
เออ
ห้ามแตก
เออ
หลายๆก็พี่ม่วนวานไหม
<laughs> ดึกว่าแตกเลย
ฮัดมองเป็นแปลนนี่แหละมัน
ค่ะเนาะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จ้ะ
เสียใจให้คันเปียกนี่ลงเลยเด็ด เฮ้ยปลาตีว่าแตก
บ่ถึงปลาดอก <laughs> ลองเบิ่งปลาได้บ่
แหว่าแตก เอ้าได้เยอะน่ะได้อยู่
ถึงปลาปะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
ถึงปลาปะ เห็นปลาแล้วที่เอามาขึ้นพี่
เอา
ไม่ใช่ไปของเออมา
เห็นอยู่ยังไม่ได้หลายตัวยังได้อยู่นั่น
เออว่าหลายแต่ว่ามันถืออยู่น้อยหนึ่ง
นั่นเป็นสีขาวอยู่ไหมก็สิว่า
เออเออ แหบ่แตก
แหว่าแตกพร้อมนั่นได้อยู่นั่น สี่หาตัวอยู่
เออเอาขึ้นมา
ตัวใหญ่
โอ้โอ้โอ้ยอะไร
นั่นน่ะ
เออได้หลายเติบอยู่
นั่นนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาอย่าลงหามเด้อ มาพี่น้องมามา เจสันแคลชาสแปนไหม โอ้ยใส่บริยอนเถอะวะ จะก่อยเอ็ดยัง ลูกก็ได้เอ้า โอ้เฮ้ยแววได้มันตัวใหญ่ได้อพี่น้องบาทนี่ แต่ปลาขาว
โอ้ยดึก ดึก แหไก่ได้อยู่
Jeg håber godt, det gør ondt.
เออแต่ปลาขาวแต่ดึกแหไก่อยู่ตางดึกบ่แตกไหม ถ้าดึกแตกที่ได้หลายอยู่
บ่แตกคือได้หลายคือว่า
อืม
มันตาบ่เหมือนมันเดียวบ่เห็นเลย
อืม อืมพี่น้อง มีทั้งอันนี้ปลาซิว มีสองพันโอ้ นี่ปลาขาวนี่
ไม่ได้สิดึกไก่อัดไม้
มีปลาคอยนี่น้ำเด้อพี่น้องนี่บ้านติดแหมาหน่วยหนึ่ง ปลาคอยยังอ่ะปลาคอยกาบมาเล็บมากะกิบกี่บ่
หน้าซัมเมอร์เขาต้องมาลงงมหอยกาบ
เนาะ เนาะนี่ไหม มันแต่งุ่มอยู่ อีกรอบพี่น้อง
โอ้ย
บ่ถึง
คนดึกแหก็บ่ถึงปลา
งูเลือกถึงแต่ว่าแห่ง
คนถึงปลาบ่ แหบ่แตก
เอาได้อยู่ได้อยู่เดียวนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วอุ้ยได้หลายอยู่พี่มุ่น ขาวกักซักมาอยู่นั่นนั่นนั่น
โอ้ยแสดงว่าเราบ่เห็นปลามันมืด
มันมืดมันเลี้ยวบ่เห็นปลาเออ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว นั่นนั่นนั่นเว้ยได้หลายเติบอยู่มกนึงได้นี่รอบนี่ นั่นน่ะ ขาวอักลากเลย ลงมา
ไม่ใช่ขนาดเลยของนั้น โอเค
โอ้หลายเติบอยู่ตัว
นี่แต่ปลาซิว
มา ปลาซิวนี่ต้นนี้ปลาซิว อืมเดี๋ยวพี่น้อง มาปลดปลาซิวกัน ฮะ
Tabte altså en fisk.
ฮะสุชานไหม
Mor, hvor gik den til kat?
ไหน
ยังก่อน
มันจะว่าเอาให้ให้แมวได้บ่
ให้ได้ให้บ่ได้
สโพกี้หันโพกี้แคทเอามันปีสัน
ให้มันโหลดจากตัว
ลูกไส้บอกว่าเอาปลาให้แมวได้บ่พอนะพี่น้อง
ให้เราโหลดจากตัวสองตัวให้เรา
กินบ่บุแล้ว
กิน
กินบ่
ขับปั๊บโหลด
มึงบ่ ปีสัน
บ่ คัน คันเป็นแมวป่ามาขับปั๊บแล่นหนีโหลด
อืม
เข้าป่าไปกินของมันเลย
อืม
เคยไปตกปลาทูไหม
บ่
อยู่อยู่โบนน่ะ
อ๋อ
แต่ตัวใหญ่กว่านี้มันยังกิน
อืม แมวนี่แมวมีเจ้าของบ่
มันส่งมันสิ ผู้ดีผู้ดีจังเลย
ผู้ดีบ่กินปลาดิบ
ผู้ดีมากินปลาดิบ
<laughs> แมวผู้ดีบ่กินปลาดิบพี่น้อง อ๋อ อืม
แม่พอแจกก็ได้กินอ่ะ
แต่ยังว่าเฮาเหลียวเห็นตัวปลาซื่อดอกเนาะมันสิมีอยู่ล่ะ มันมืด
หมองนี้มันมืดแต่ว่าหมองฝนบ่มีรอบหมองเฮายืนแจ้ง
เออ เออ มองกันใต้สะพานน่ะบ่มี นั่นตัวนี้หลุดละ โอ้ได้หลายเติบอยู่ต้นมุม อ๋อ นี่พันธุ์ปลาซิวตัวนี้ พันธุ์นี่ปลาซิว
หอมยาวๆเนาะ
อืม ตัวนี้เอาทิ่มพี่น้องตัวนี้มันสิตัวใหญ่มองหันยายแววตกได้นี่พี่น้อง นี่จ้ะปลาเบียบเดียวกันเนาะนี่นี่ นี่ตัวใหญ่มันตัวนี้เอาปล่อยลงน้ำ
ตัวน้อยเอาปล่อยน้ำซะ
เออ ตัวน้อยเขาเอาปล่อยน้ำให้มันใหญ่ มองหันมันไล่กิน ไล่กินปลาอันนี้แหละ ก็เลยติดแหน้ำ <laughs> ไล่กินปลาขาว ปลาขาวคาปากอยู่
Mor, den har ikke, snart ikke mere luft.
Ja, så er han bare ind i spand.
Og gider ikke komme fra mig mere.
Væk i en spand.
Der var også en til stor.
Mm. เอาเอา โอ้ยได้หลายเติบรอเลย เป็นว่ามืดๆที่สิก็ได้ นี่กินก็ดอกโอ้ได้กินอยู่ได้กินอยู่ จ้าพี่น้องจังไดกะฝากไว้ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีจ้า